ครับจะลองเครื่องยันม่า 3TNE 74 นะครับ 22 แรงครับผมรอบ 2,800 3,050 นะครับ ของเราก็ลองน้ำให้ทุกตัวนะครับก็มีเช็คปั๊มน้ำให้แน่นๆนะครับลูกปืนไม่หลวม รุ่นนี้มันจะมีเปิดปิดเครื่องเลยนะขานี่เปิดเครื่องดึงมาข้างหลังนะครับเวลาสตาร์ทเครื่อง ถ้าลูกค้าคนไหนเคยใช้แล้วก็รู้แล้วนะครับถ้ายังไม่เคยใช้ก็ดับดันมาหน้าสตาร์ทเรื่องมาข้างหลังโอเค เอาฟังเสียงนะครับ อ๋อ นิ่งนะครับ ดูท่อเสียควันไม่มีไหลนะครับของไม่หมด น้ำมันที่เลี้ยงจะเดียวนะ เดี๋ยวใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ เร่งไม่มีสะดุดนะครับเบานิ่มเร่งไม่มีสะดุด ดูท่อระบาย โอ้ลมดันยังไม่มีเลย ไม่มีลมดันนะครับ ไม่มีไอไม่มีหลวมนะครับ มาดูนี่อีกด้วย ไม่มีหลวมนะครับเดี๋ยวครับ ภาพนี้ ไป โอเคครับโอ้แรงงานแรงเวียงดีครับผม